และสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนี้ที่ผมทำภาพเบลอไว้คือผลสำเร็จของแตงโม3สหายครับ อันแน่ยังไม่ให้ดูก่อนหรอก อยากเห็นไหมล่ะว่าผมทำอะไรบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
555INFINITY.
โอ้ยอากาศร้อน ผลไม้ที่จะนึกถึงในอากาศร้อนๆแบบนี้ก็ต้องเป็นแตงโมสิครับ สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับ นี่เป็นอีกหนึ่งวิดีโอที่ผมอาจจะต้องขออนุญาตเต้เอาแตงโมมาปู้ยี่ปู้ยำอีกแล้วนะครับ คือผมเป็นคนที่ชอบกินแตงโมมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นผลไม้ที่เย็นครับ กินแล้วแบบโอ้โหสดชื่นครับน้ำเพียบเลยครับ แต่ทีนี้เวลาระบาดอยู่ได้แต่บ้านไงก็ว่างครับ ผมก็เลยคิดอะไรแผลงๆเอาแตงโมไปทำเมนูแปลกๆดีกว่าครับ ซึ่งวันนี้ผมคิดมาได้ถึง 3 อย่างครับ เรียกได้ว่าเป็นแตงโม3สหายจึงเท่าที่ผมคิดไว้นะครับในวันนี้จะมาทำ3อย่างก็คือ 1 ชุบแป้งทอดครับง้อเคยเห็นหรือเปล่าแตงโมชุบแป้งทอดไม่น่าจะมีนะครับ อันที่ 2 เอาแตงโมไปเวฟครับง้อน่าสนใจครับและอันที่ 3 ครับเอาแตงโมไปอบลมร้อนครับ หรือพูดง่ายก็คือเอาแตงโมไปประกอบการทำอาหารแบบหลายๆอย่างที่แตกต่างกันนะครับทอดเวฟอบดูน่าสนใจครับดูว่ามันจะกินได้หรือเปล่าหรือว่าจะอร่อยหรือเปล่าไม่แน่นะครับอาจจะอร่อยก็ได้ครับเพราะปกติแตงโมเป็นผลไม้คนก็ไม่ค่อยเอามาทำอาหารเป็นของคาวใช่ไหมครับแต่ผมอยากลองทำครับผมอยากลองกินดูครับเผื่อมันอร่อยเพื่อนๆจะได้เอาไปทำกินกันได้ไง อย่ารอช้าเลยครับแค่พูดกันน้ำลายไหลพาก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 แล้วเราไปลองทำกันดูนะครับมาก่อนอื่นก็ต้องผ่าแตงโมให้สวยงามนะครับแบ่งใส่จาน3จานทำ3เมนูนะครับซึ่งแตงโมที่ผมว่าจะหั่นในวันนี้ก็จะหั่นเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วกันนะครับสามเหลี่ยมแบบไม่เอาเปลือกด้วยนะครับน่าจะสวยเหมาะแก่การรับประทานมากที่สุดแล้วนะครับ เม็ดก็ค่อนข้างเยอะนะตรงนี้ผมคิดว่าทำไปทั้งเม็ดเลยไม่ต้องสนใจมันเม็ดมียังไงก็อย่างนั้นก่อนอื่นขั้นแรกเราก็ผ่าเป็นสามเหลี่ยมดีกว่านะโอเคตัดหัวตัดท้ายไป ก็เอาบางๆหน่อยแล้วกันเอาหลายๆขนาดแล้วกันครับบางๆบ้างหนาๆบ้างเนาะ ตรงนี้เรียบร้อยครับแบบบางเดี๋ยวเราก็แบ่งใส่จานเป็น3ใบเลยนะครับโอเคแบบบางเอาไว้จานละประมาณ5ชิ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเอาแบบหนาอีกชุดหนึ่งนะครับก็เป็นท่อนใหญ่เงี้ยแบ่งเป็น3ชิ้นพอเลยแค่นี้พอน่าจะโอเคนะ นี่เอาแบบใหญ่ๆบลักกักเลย โอเคนี่แหละครับเห็นไหมก็คือเป็นแบบบางๆแล้วก็เป็นแบบท่อนใหญ่เลยนะครับเพราะไม่รู้มันจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะ มองมันผ่านอย่างนี้เหมือนเนื้อใบพายอะไรสักอย่างนะครับเฟี้ยวมากครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็แยกย้ายครับแยกย้ายกันไปทำเมนูของตัวเองแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลทั้งหมดกันครับว่าออกมาเป็นยังไงน่ากินหรือเปล่าแล้วกินแล้วจะอร่อยขนาดไหนแยกย้ายกันไปได้เลย แบบแรกสุดคือเอาไปทอดครับเพื่อความอร่อยครับผมจะชุบแป้งก่อนครับจะได้เป็นแตงโมชุบแป้งทอดครับนี่เป็นแบบกรอบๆอย่างนี้น่าสนใจครับว่าจะเป็นยังไงนะครับใส่เยอะหน่อยเดี๋ยวมันไม่กรอบ โอเคมันจะยากนิดนึงเพราะว่าแตงโมมันเปียกครับเพราะว่าแตงโมเปียกแล้วมันจะลำบากนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับปึ๊บแหมพลาดผมก็ลืมตัดเปลือกออกครับโอ้โหพลาดเลยเดี๋ยวต้องตัดเปลือกออกก่อนโอเคได้แล้วครับเมื่อกี้ความยากนิดนึงก็คือเราต้องจับแตงโมแบบเบามากๆครับเพราะว่ามันจะแตกครับผมไม่อยากให้มันเสียรูปทรงที่เป็นแบบสามเหลี่ยมโค้งๆอย่างนี้นะครับ มาทอดกันเลยครับใส่น้ำมันก่อนเนาะอาจจะต้องใส่น้ำมันเยอะหน่อยทำเหมือนแบบชุบแป้งทอดอย่างนั้นแหละนะครับนี่รอน้ำมันเดือดแล้วก็ใส่กันไปนะครับตรงนี้สิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดก็คือน้ำมันกระเด็นครับซึ่งต้องกระเด็นแน่นอนครับเพราะแตงโมมันมีน้ำเยอะไงครับแน่นอนครับเจ็บตัวแน่คลิปนี้ครับ <laughs> รอน้ำมันเดือดนะเดี๋ยวใส่กันเลย เฮ้ยไม่กระเด็นครับเฮ้ยอ้าว ในนะเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่กระเด็นนะครับเพราะน้ำมันมันยังไม่เดือดดีจะไม่รู้เดือดแล้วจะเป็นยังไงเหมือนกันต้องรอดูนะครับ
A few moments later.
ว้าวเริ่มเป็นรูปเป็นร่างรูปสวยเริ่มน่ากินแล้วเห็นไหมเฮ้ย
Much, much, much later.
ว้าวตอนนี้กลิ่นเริ่มหอมแล้วครับสีก็เริ่มสวยแล้วเห็นไหมอ่ะโอ้โหทำท่าจะได้กินแล้วเนี่ยไอ้ที่แผ่นบางๆเนี่ยใกล้จะได้แล้วครับโอ้สีเหมือนแบบผักชุบแป้งทอดอย่างนั้นเลยแต่อันนี้คือแตงโมชุบแป้งทอดครับอีกสักนิดนึงนะก็เอาอันบางขึ้นก่อนได้แล้วครับเดี๋ยวอันหนานี้เดี๋ยวต้องทำให้มันสีสวยน่ากินก่อนโอ้โห หอมว้าวอ่ะตรงนี้เท่าที่ดูด้วยสายตานะครับแบบแผ่นบางนี้น่าจะได้แล้วแหละครับเราเอาขึ้นเลยดีกว่านะครับก่อนที่มันจะไหม้ซะก่อนนะครับในการทำอาหารนะครับสำคัญที่สุดครับอย่าไหม้ครับเพราะไหม้ปุ๊บจบครับกินไม่ได้เลยครับ สะเด็ดน้ำมันสักนิดนึงนะครับ โอเค แบบอันบางนี้ เดี๋ยวสะเด็ดน้ำมันก็ได้แล้วนะครับทีนี้ก็เหลืออันหนาเนาะก็ต้องทอดต่อไปก่อนเพราะว่ามันหนามาก นิดนึงนะครับโอเค
Later.
อ่ะตรงนี้ก็น่าจะได้แล้วเริ่มมีแบบไหม้ๆเล็กน้อยแล้วครับเอาขึ้นเลยดีกว่านะครับอย่าให้มันไหม้เลยนะปั๊บ ปุ๊บ โอเค มานี่ครับเครื่องอบลมร้อนของเราง่ายๆสบายๆครับเปิดออกมานี่เอาแตงโมวางแล้วใส่กลับแล้วก็เปิดไฟได้เลยแค่นั้นจบพอโอ้โหง่ายเบสิกพื้นฐานมากครับวางเข้าไปเลยครับ ฟึบฟึบฟึบปั๊บ ได้อยู่นะครับนี่วางไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย ปึ๊บทีนี้ก็เอาไฟเบาสุดเลยเท่าที่ปรับได้แล้วกันที่ 80 องศา เอาเริ่มจากทีละ 5 นาทีแล้วกันเพราะผมไม่แน่ใจว่ามันจะยังไงนะครับเราเอามาดูก่อนเผื่อมันไหม้เกินไปก็จะได้รีบเอาออกทันนะครับเอาเริ่มที่ 5 นาทีกันแล้วกันนะครับ อ้าวลืมเปิดไฟ โอเคเรียบร้อยทีนี้ก็ทิ้งไว้เดี๋ยวรอแล้วกันนะครับ5นาทีเรามาดูกันใหม่ว่าเป็นยังไงบ้างครับ
5 minutes later.
อ่ะมาครับเสร็จ5นาทีแล้วดูก่อนซิว่าเป็นยังไงโอ้โหแค่แบบอุ่นๆครับคือตอนเนี้ยแตงโมเราอุ่นๆมากแต่ว่ายังเปียกน้ำยังชุ่มๆอยู่เลยอ่ะน่าจะต้องไปอีกสักหน่อยนะครับน่าจะยังอีกนานเลยสงสัยคราวนี้เพิ่มเป็น10นาทีเลยแล้วกันนะ จัดไป10นาทีนะครับเพิ่มไฟสักนิดไม่ต้องเพิ่มไฟดีกว่าไฟเท่าเดิม80อีก10นาทีนะครับขออีกรอบหนึ่งคราวนี้จะได้แหละแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าออกมาเป็นยังไงนะครับ
A few moments later.
โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเรามาดูกันเลยครับ ปึ้ม เฮ้ยได้อยู่นะเหมือนแตงโมแห้งๆอะไรประมาณนี้นะครับก็ยังจิ้มได้เป็นลูกอยู่ครับนี่จะดูดิครับมันแบบดูแบบเหนียวเหนียวแห้งๆยังไงไม่รู้เลยครับเดี๋ยวจะเอามาลองชิมกันดูนะครับนี่เอาใส่จานครับปึ๊บ โอ้โห ชิ้นเล็กๆนี่ดูดิครับเนี่ยดูแบบพื้นสีมันเปลี่ยนไปเลยครับแล้วแบบเหนียว แข็งแข็งเหนียวเหนียวครับเนี่ยมันมีความเหนียวจริงๆนะครับดูนะครับวางใส่จานแล้วพอแล้วผมยกขึ้นนะครับนี่ดู เห็นไหม มันเหนียวดึบๆแบบเหมือนหมักฝรั่งเหมือนอะไรสักอย่างเลยครับอันนี้ก็สหายที่2เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราไปทำสหายที่3กันครับเอาเข้าไมโครเวฟดูว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวมาทดลองชิมพร้อมๆกันเลยจ้า มาอันสุดท้ายครับอันนี้ต้องใช้ศาสตร์ในการทำอาหารขั้นสูงสุดเลยนะครับถ้าคนที่ไม่ใช่ระดับเชฟมิชลินนี่ทำไม่ได้เลยนะครับก็คือการเวฟนั่นเองครับโอ้โหพูดซะยิ่งใหญ่หยอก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 ครับง่ายๆเลยครับแค่วางเข้าไปปุ๊บแล้วก็เปิดไฟเลยเอาไฟสักครับถ้าตัวกลางนี้อยู่ที่ประมาณ580หรือถึง600วัตต์ประมาณเนี้ยน่าจะโอเคนะเอาแบบกลางๆก่อนเพราะผมไม่รู้มันต้องยังไงเหมือนกันนะเอาแบบกลางๆนี่แหละดีนะสัก5นาทีก่อนแล้วกันนะเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเราลองเทียร์นิดเทียร์น้อยก่อนถ้าไม่ได้ก็ค่อยเพิ่มไฟไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ตรงนี้มองเห็นไหมข้างในเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆพอมองเห็นอยู่ดูกันไปพร้อมกันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ เวฟยกแรก5นาทีมาดูกันก่อนนะครับโอ้น้ำของแตงโมแบบว่าออกมาเยอะมากครับ นี่ดูครับโอ้โหดูเห็นไหมน้ำแตงโมมาอย่างเยอะครับเฮ้ยเรียกได้ว่าอะไรเหมือนมันรีดน้ำออกมาครับเฮ้ยตรงนี้น่าสนใจมากครับก็ดูไม่มีทีท่าจะไหม้เลยอะว่ามันน้ำมันเยอะไงน่าต้องเวฟให้น้ำมันระเหยไปให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เฮ้ยจานก็ไม่ร้อนนี่นะ ถ้างั้นเดี๋ยวเพิ่มไฟสักหน่อยดีกว่านะเป็นแรงสุดเลย5นาทีเหมือนเดิมนะครับไปจัดไป เฮ้ยโอ้โหตรงนี้หนักเลยครับคือเพื่อนๆเห็นไหมอ่ะมันเป็นควันขโมงมากแล้วผมได้กลิ่นแบบไม่พึงประสงค์แล้วอะครับไม่รู้ว่าเป็นยังไงอ่ะเฮ้ยไม่อยากเปิดดูเลยแบบกลิ่นโหดมากเลยอ่ะไม่แน่ใจว่ามันเป็นกลิ่นของอะไรกันแน่แต่เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ เฮ้ย ก็ยังไม่ได้ไหม้ไม่อะไรนี่ครับกลิ่นแบบไม่ไหวแล้วครับกลิ่นแบบไม่ไหวแล้วพอแล้วพอแล้วครับแค่นี้พอแล้วกันนะครับไม่เป็นไรแค่นี้ก็ได้แล้วลองชิมดูเลยครับโอ้โหกลิ่นแย่มากเลยอ่ะไม่กล้ากินเลยอ่ะผมเดี๋ยวหยิบออกมาให้ดูนะครับ โอ้ร้อนร้อนร้อนเนี่ย ดูครับมีน้ำแบบพอสมควรเลยนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปรวมกับเพื่อนแล้วไปชิมพร้อมๆกันทั้ง3แบบเลยครับเรียบร้อยครับทั้ง3สหายอยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนี้แล้วครับอ้อเฮ้ยก่อนอื่นเรามาดูกันแต่ละอันชัดๆก่อนเลยครับว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับอันแรกนี่นะครับแบบทอดดูสิครับคือสภาพมันดูอาจแปลกๆดูไม่น่ากินนะครับแต่กลิ่นแต่สัมผัสทั้งหมดที่ผมรับรู้มาผมว่าอันเนี้ยน่ากินที่สุดแล้วครับดูอันที่2ครับอบลมร้อนเนี่ยมันดูแห้งๆเหี่ยวๆหงอยๆยังไงก็ไม่รู้ครับไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับอันนี้มันแค่รูปลักษณ์ภายนอกที่เรามองครับรสชาติค่อยว่ากันอีกทีครับส่วนที่อบไมโครเวฟครับ อันนี้แปลกครับน้ำออกมาเยอะมากครับแล้วอบไปนานก็น้ำไม่หายไม่ระเหยไปหมดเลยครับแต่กลิ่นเหม็นมากครับไม่แน่ใจว่าเป็นกลิ่นที่เม็ดมันหรือว่ายังไงนะครับแต่ก็นี่นะครับออกมา3อันเป็นอย่างนี้นะครับ เรื่องหน้าตาผ่านไปแล้วทีนี้เรื่องกลิ่นครับมาสัมผัสกันทีละอันเลยนะครับ โอ้โห หอมมันคือผลไม้ชุบแป้งทอดที่หอมมากครับเหมือนร้านลูกชิ้นเหมือนร้านผักทอดอย่างนั้นเลยอ่ะก็ใช่ดิครับเพราะมันคือกลิ่นของแป้งที่เราชุบก่อนทอดนั่นแหละครับ <laughs> แต่ก็น่ากินนะครับมาดูที่สองครับ อันนี้กลิ่นไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ครับกลิ่นเหมือนแตงโมปกตินะครับอันที่สามครับ อันนี้กลิ่นแย่มากเลยอ่ะโอ้โหคือออกมา3แบบ3กลิ่นนะครับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปครับก็คือขั้นตอนที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วครับ ก็คือการชิมครับโอ้ยเวลาทำอะไรแผลงๆแปลกๆเนี่ยชิมแต่ละทีนี่ผมเหมือนมวนไส้มวนท้องตลอดเลยนะครับไม่รู้มันจะออกมาเป็นยังไงอร่อยไม่อร่อยอะแต่ว่าทำแล้วก็ต้องลองนะครับทำแล้วไม่กินจะทำเพื่ออะไรใช่ไหมล่ะครับอ่ะมาลองที่อันแรกเลยครับแตงโมชุบแป้งทอดครับมาลองกันดูเลยครับเฮ้ยมีเม็ดด้วยนี่ไม่เป็นไรเม็ดค่อยผุยออกแล้วกันนะครับมาลองดูครับเดี๋ยวกินเล็กก่อนนะครับ เฮ้ยทำเล่นไหมอร่อยผมไม่ได้เวอร์เลยนะครับรสชาติเดิมของแตงโมแทบจะหายไปหมดเลยครับมันเป็นรสชาติของแป้งซะอย่างนั้นเลยครับมันออกแนวหวานๆด้วยครับซึ่งตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็นความหวานของแตงโมหรือเปล่าเฮ้ยแต่ถามว่ากรอบไหมไม่กรอบนะครับเพราะแตงโมมันเป็นน้ำมันจะทำให้แป้งแบบยีๆๆครับแต่ถึงจะยีๆแต่อร่อยครับหวานครับไม่รู้ครับมันหวานจากไหนครับเฮ้ยผ่านอร่อยเลยอะถือว่าอร่อยเลยนะครับเนี่ยโอ้โหเสียดายนะตอนทอดนี่ยากไปหน่อยเพราะว่ามันเละแบบเวลากว่ามันจะจับพริกอะไรเงี้ยลองดูอันใหญ่บ้างนะครับชิ้นใหญ่นี้ดูซิเป็นไงบ้างนะครับ เหมือนกันครับไม่ต่างกันเลยมันหวานมากจริงอ่ะมันคล้ายๆว่าเปลือกนอกกรอบแต่ตัวข้างในที่เป็นเนื้อมันนวลเนียนอ่ะเป็นสัมผัสใหม่ที่ไม่เคยกินนะผมไม่เคยกินอะไรรสชาติหรือว่าสัมผัสแบบนี้ครับเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อันนี้แบบว่า recommend เลยแนะนำเลยนะครับเนี่ยเอาไปลองทำดูครับอร่อยจริงๆเฮ้ยนี่ไม่ได้โกหกโห ผม YouTube มีระบบส่งแบบรสได้ไหมเนี่ยอยากให้เพื่อนๆดูวิดีโอแล้วก็แบบเฮ้ยไปกระตุ้นลิ้นปึ้งรู้รสชาติเหมือนผมอย่างเงี้ยถ้ามีฟีเจอร์นั้นนี่เยี่ยมมากเลยนะครับเนี่ยเฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริงโหไม่ได้เวอร์เลยนะจริงๆเนี่ยโหสุดยอดอันแรกผ่านครับแตงโมทอดจำเลยถือว่าจำเลยครับมาต่อมาอันที่2ครับแตงโมอบลมร้อนครับ ก็ไม่ค่อยมีความแตกต่างกันเดิมเท่าไหร่ดูเหมือนแตงโมแห้งๆแตงโมตักแห้งอะไรประมาณนี้นะครับลองดูก่อนนะครับลองดูอันแบบบางก่อนนะบางหยีเลยครับดูดิ <laughs> ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ครับแต่มีความรู้สึกแค่ว่าเนื้อของแตงโมมันเคี้ยวกรุบขึ้นครับเคี้ยวแบบกรุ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 บเลยครับเดี๋ยวผมฟังเสียงให้ดูนะนี่เดี๋ยวฟังเสียงนะครับดูครับ เป็นไงกรึบจริงไหมกรึบจริงนะครับมันกรุบกรอบมากขึ้นครับแต่คือไม่ใช่กรอบแบบแตงโมแบบเดิมนะครับไม่เชิงกรอบเรียกว่าอะไรมันกรึบกรึบแบบมันกินแล้วมันกรุบครับเหมือนเคี้ยวหนุบหนับอะไรประมาณนั้นนะครับเอ้ยโอ้โหใช้ได้เลยนะครับเนี่ยทีนี้ลองดูแบบชิ้นใหญ่อย่างนี้บ้างนะว่าเป็นยังไงชิ้นใหญ่บารักกักเลย ลองตัดดูนิดนึงนะครับ อุ่น นี่ขนาดทิ้งมาสักพักแล้วเนี่ยมีความอุ่นอยู่ข้างในแตงโมครับเหมือนเรากินแตงโมอุ่นนะครับแปลกดีนะครับแต่ว่ารสชาติอะไรสัมผัสอะไรอันนี้ไม่ค่อยต่างจากแตงโมเดิมเท่าไหร่ครับแตกต่างคือความอุ่นครับมันอุ่นขึ้นครับก็คือแปลกๆดีนะครับปกติแตงโมเราต้องกินที่มันเย็นที่สุดแบบว่าเอาไปแช่ตู้เย็นหรือแช่น้ำแข็งอะไรอย่างนี้ครับแต่นี้กินแตงโมอุ่นมันก็สัมผัสแปลกๆดีนะครับก็ถือว่าผ่านได้อยู่นะครับถ้าอยากกินแบบอบร้อนแบบนี้ก็ให้ผ่าบางๆครับแล้วไปอบครับมันจะเคี้ยวหนุบหนับหนุบหนับครับโอเคแล้วต่อไปอันสุดท้ายครับแบบไมโครเวฟครับสภาพอันเนี้ยดูแย่สุดแล้วครับดูไม่น่ากินเลยสีก็หมองคล้ำน้ำก็ท่วมกลิ่นก็แบบ ไม่ค่อยจะน่ากินเท่าไหร่แต่ก็ต้องกินครับมาถึงขั้นนี้แล้วไม่กินไม่ได้ครับมา ขอตัดสักครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งของชิ้นเล็กเลยนะครับผมว่ากลัวจะไม่ไหวนะครับลองดมกลิ่นใกล้ๆทีนึง ทำไมกลิ่นมันคล้ายๆฟักทองไงไม่รู้ครับ ลองดูครับ ทำไมแตงโมกลายเป็นฟักทองครับรสชาติเหมือนฟักทองเลยจริงๆครับนี่ไม่ได้พูดเล่นเลยนะครับมันเหมือนฟักทองจริงๆอ่ะมันเป็นอย่างนั้นได้ไงครับเฮ้ยบ้าไปแล้วครับนี่คือความรู้ใหม่ล่าสุดนะครับที่ไม่เคยมีใครบอกคุณมาก่อนนะครับเอาแตงโมไปเข้าไมโครเวฟแล้วมันกลายเป็นฟักทองครับ <laughs> บ้านะจริงๆนะไม่ได้มั่วไม่ได้เวอร์เลยนะครับเนี่ย นี่ก็ฟักทองฟักทองชัดๆครับโอ้รู้สึกไม่ดีเลยอ่ะกินแล้วรู้สึกเหมือนมันจะแปรปรวนข้างในไงไม่รู้ครับเดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวท่อนใหญ่นี้ลองกินดูแบบท่อนใหญ่อย่างนี้จะเป็นยังไงนะครับเฮ้ยโอ้โหนิ่มหยุ่ยๆมากเลยอ่ะเป็นนิ่มแบบผ่าไม่เข้าเลยครับนี่มาดูนะครับนี่ผมจะผ่าเข้านะครับดู เอ๊ะเห็นไหม นี่ เห็นแตงโมหยุ่ยๆเนื้อหยุ่ยๆเลยครับดูอันอื่นนะอันอื่นเนี่ยเดี๋ยวอันนี้นะนี่อันนี้ผมผ่าเห็นไหม ก็เข้าปกติใช่ไหม อันนี้มันก็เข้าแน่นอนอยู่แล้วครับมันทอดอ่ะนะดูฮึบเห็นไหม นี่แต่ดูอันนี้ดิครับ นี่ มันเข้ายากครับแล้วมันหยีอ่ะ แปลกดีนะครับมาทีนี้มาลองชิมกันดูดีกว่านะครับลองดูนะครับว่าเป็นก้อนใหญ่จะเป็นยังไงครับ รู้สึกแย่มากครับมันเหมือนฟักทองผัดไข่อย่างนั้นนั่นแหละครับมันไม่ควรอ่ะมันไม่ควรจะเป็นเนื้ออยู่ๆแบบนี้รสชาติแบบนั้นมันไม่ควรโอ๊ย พอเลิกทำให้การกินแบบหมดอร่อยเลยครับไอ้กินนี่ดีกว่ามีชิ้นนี้อร่อยจำได้ เขาเปิดอ่ะ เนี่ยนะครับก็คือรสชาติของแตงโม3สหายของเราในวันนี้ครับ รู้สึกปั่นป่วนในท้องไงก็ไม่รู้ครับไม่น่ารอดแน่ผมวันนี้สรุปให้ฟังอีกรอบนะครับอันที่ผมคิดว่า perfect เลยก็คือแบบชุบแป้งทอดอย่างนี้ครับกลิ่นดีรสชาติดีหน้าตาอาจจะไม่ดีไปหน่อยแต่ไม่มีปัญหาครับตรงนั้นมันไม่ได้สำคัญมากครับกลิ่นดีรสชาติดีก็พอแล้วนะครับแบบอบลมร้อนนี้ต้องเป็นแบบบางครับต้องผ่าแบบบางเท่านั้นครับมันจะแบบกรึบๆเคี้ยวหนุบหนับนะครับแบบเวฟผมขอไม่เอาดีกว่าครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากลองก็ได้ไม่มีปัญหานะครับแต่สำหรับตัวผมไม่เอาอีกครับไม่เอาอีกเลยเด็ดขาดครับกลิ่นก็ไม่พึงประสงค์แบบกลิ่นแบบไม่ถูกใจผมกลิ่นแย่มากครับแต่อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่า10ปากว่าไม่เท่า1ตาเห็นครับ10ตาเห็นก็ไม่เท่า1ลงมือทำครับถ้าเพื่อนอยากรู้ว่าของแท้แน่นอนมันเป็นยังไงเพื่อนๆต้องไปลองทำกันดูเองครับไม่อยากครับซื้อแตงโมมาลูกนึงแล้วก็อยากทำอะไรก็ทำไปเลยครับยังไงไปลองทำกันดูได้นะครับได้ผลยังไงแล้วมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะจ๊ะอันนี้คือความเห็นส่วนตัวของผมที่ใส่ออกมาแล้วรู้สึกมันเป็นแบบนี้นะครับวันนี้ก็มีที่นี่แหละครับสำหรับการทดลองทำอะไรแปลกๆของผมนะครับหวังว่าน้องเต้คงจะไม่โกรธพี่นะครับ เหมือนเดิมครับเพื่อนๆอยากเห็นผมทำอะไรอีกคอมเมนต์บอกมาเลยครับเดี๋ยวผมจะไปหามาทำให้ดูอย่างแน่นอนครับไม่จำเป็นต้องเป็นแตงโมอย่างเดียวก็ได้ครับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เพื่อนๆอยากเห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆที่ไม่เคยมีใครทำบอกมาเดี๋ยวผมจัดให้ดูเลยครับว้าวนี่แตงโมใส่สารอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมวันนี้ผมดีจังครับเนี่ย <laughs> โอ้ยพอแล้ววันนี้ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่รับชมผมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เข้าไปติดตามและพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage 555 Infinity นะครับช่วงนี้ผมก็อัพใน Facebook เยอะหน่อยครับอยู่บ้านว่างมีเวลาเยอะครับเข้ามาพูดเข้ามาคุยเข้ามาคอมเมนต์รูปเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันได้นะครับรวมถึงอีก2ช่องของผมนะครับช่องน้องเจ้าจันครับเจ้าจันทราและอีกช่องช่องแคสเกมครับปะป่าแคสเกมนะครับฝากติดตามทั้ง3ช่องเลยแล้วก็ Facebook Fanpage ของผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับเจอกันวิดีโอหน้าครับวันนี้ ท่าทางไม่ไหวแล้วรู้สึกมันมาแล้วมันมาแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ย